แฟนคลับ FC ซุหม่องซุบ่อนนะครับ ที่กำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งเอานำสุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับพี่น้องเด้อ หาแม่ลูกบ่ได้ก็ได้แม่แยกลูกอีกครับพี่น้องเอ้ย ลูกเขาเจ้าบ่ให้มา ลูกแม่งามงามครับ แดงเข้ม ครับ เจ้าสิเลี้ยงเก็บเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ แม่สดลูกแรกครับพี่น้องมึงเด้อ นี่ครับ เขาออกวังนิ้วหนึ่งเลยครับ ได้เครื่องดำเครื่องบด หน้าดำขอบตาดำหูดำครับ คอขาดำพี่น้องเด้อ รับประกันแข้งขาให้เดือนหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งครับ กินหญ้าดีดีก็ยังหญ้าแห้งครับ หิว ก็อยากจ่อยแน่ลูกกินนมพี่น้อง ก็ว่าตามสภาพตามเนื้อผ้านี่ล่ะ เครื่องดำปื้อๆเด้อครับ นี่ รับประกันขาบ่ถกบ่ถอนให้ครับ เดือนหนึ่งเลยครับพี่น้องเด้อ นี่ ความสูง 139 บวกลบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิใหญ่ไปหน้าครับ งัวแม่นี่ได้อ ตกลูกสองลูกสามนี่ 150 เลย นี่ก็ลูกแรกเนาะ เพราะว่ามันได้สดพี่น้องเนาะ เอาไปเลี้ยงไว้ท้อมเอา เปิดราคาไว้ 12,500 เด้อครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานพี่น้องเด้อ เบิ่งหน้า หน้างามๆเลยครับ โบดเต็มใบพี่น้องเด้อ นี่ เล็บงามเด้อครับ เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลัง มีบือมีเล็งเด้อครับ งามพี่น้องเด้อ ห้นๆ อยากห้นแน่ ห้นหาลูกเด้อครับ เพิ่งแยกออกจากลูกมาครับ นมซีบ่มีติ่งครับ 12,500 ครับนี่ ให้ก็ซื้อสาว แม่สาวพี่น้องเด้อ มันได้เร็วกว่ากัน นี่เบิ่งเลยครับ ตั้ง มันแม่น้อยเลยครับ เพียงข้อผมเนาะ 140 บวกลบเนาะ นั่นล่ะ เบิ่งโลดครับ เอานี่ไปไว้ครับ แม่นอ้วนมาขายเนี่ยเกินแล้วพี่น้องเอ้ย ทับเอาอีก ทับเอาไหม มันทับมาแล้ว เฮาก็บ่ฮู้ครับ นั่นล่ะ ผมว่ามันได้บดดี กกหางใหญ่หางก็ลามดีอยู่เลย ขอเข้าครับ 12,500 ครับ นี่ครับ ด่วนๆเลยครับ ฉบับสบายกระเป๋าครับมื้อนี้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ มื้อวานครับ ขอบคุณพ่อเสริงครับ บุรีรัมย์โคราชด้วยครับ คอนบุรีด้วยครับ ได้รับไปเลี้ยงมื้อวาน โอ้ เล่าสุดยอดเลยครับ ครับ ไปฮอดค่ำทุ่ม 2 ทุ่มพอดี ตั้งฝนตกครับ ไปนำเหล้าเอก โอ้ย กินเหล้าขวดหนึ่งผู้เดียว มื้อวานก็ได้ ไปข้านมา มานอนอยู่พุทธไธสงเมื่อคืนครับ ฮอดพุทไธสง 6 ทุ่มแล้วเว้ย ปล่อยคานมาทั้งเมาเหล้าครับ ขอขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องเด้อ ที่เข้าใจครับ สุดยอดเลยครับ นั่นแหละ นี่มาใหม่ได้ใหม่ได้ส่ำใดขายส่ำนั้นล่ะพี่น้องเด้อ หายากอยู่เลย คือผมว่าล่ะ ก็สิหาแม่ลูกหมื่นกว่านี่หายากเลยตัวนี้ครับ ต้อง 20,000 กว่า 30,000 ขึ้นครับ นั่นแหละ ผมว่าพอเลี้ยงพอเจ็บครับนี่ 12,500 ครับ ใครก็ซื้อมาหน่อย มาสาวหน่อย มันได้เร็วกว่ากัน นี่ด่วนๆ ล่ะครับ สีสันก็สิบ่ออกปานใดเด้อครับ เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ มันฝนตกรินครับ นี่ ป่าอยู่ข้าง ป่าอยู่คาครับ บรรยากาศครับ แดดบ่ทันมีดอก บ่มีดอก คิดว่าแล้วเบิ่งแล้วครับ นั่นล่ะ นี่ เบิ่ง กินหญ้าดีเด้อพี่น้อง ยังหญ้าแห้งมันก็กินละครับ ว่าอึดหญ้าพี่น้อง ผู้ใดมีหญ้าหลายเอาไปไว้ครับ มันเป็นตัวใหม่โลดอะ เลี้ยงง่ายกินง่ายงัวส่ำนี่ครับ ครับผม เอาด่วนๆ เลยครับ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเด้อครับ 12,500 ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อครับพี่น้องเด้อ อ้าว ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ